รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เกษตรพันล้าน เกษตรพันล้าน
เราต้องคอยวิเคราะห์ยอดขายย้อนหลังอยู่เสมอนะคะ เราจะทำการประมาณการสั่งสินค้าได้อย่างแม่นยำ กิติเชิญจ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ เราต้องวิเคราะห์ยอดขายวันต่อวันครับ จะได้เตรียมสินค้าเพียงพอต่อการขายครับ
装运港全边交化价。
我可以送一些文件吗？
可以。第二就是装运港全边交化。
协议书做好了，您在这签名。
谢谢。นวัตกรรมการจัดการเกษตรสามารถเพิ่มพูนผลผลิตทางการเกษตรได้มาก ถ้าเราวิเคราะห์สภาพอากาศได้ล่วงหน้า ผลผลิตก็จะมีความแม่นยำสูง
ที่ พี ไอ เอ็ม ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเราลงมือทำจริงทั้งสองด้าน สร้างมืออาชีพด้วยมืออาชีพ พี ไอ เอ็ม
อยากเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ อยากรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อยากรู้ว่าตอนนี้มีเครื่องจักรทางการเกษตรอะไรใหม่ๆบ้าง อยากรู้ข่าวรู้ข้อมูลทางการเกษตรมากกว่านี้ อยากสุขภาพดีด้วยเกษตร
ปัญหาทั้งหมดไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่คุณหยิบรีโมทกดเลข เจ็ดสิบหก ดูรายการเกษตรพันล้านทางช่องประมาณชาแนลทุกวันเสาร์เพียงแค่นี้คุณก็จะรู้คำตอบทั้งหมดที่ต้องการแล้วค่ะ
หากเปรียบโลกกว้างเหมือนทะเลที่อยู่ตรงหน้าคุณนี้ และองค์กรคุณเปรียบเสมือนหอยตัวนี้ที่กำลังก้าวออกไปสู่ทะเลอันกว้างไกล แต่ยังไม่มีผู้ช่วยให้ไปถึงจุดหมายที่ต้องการ เราจะเป็นแสงที่คุณมองเห็นนี้ ช่วยนำพาองค์กรคุณไปสู่ความสำเร็จ เพราะบริษัทเราบริษัท ที พี Convergence จำกัด มุ่งมั่นที่จะพาองค์กรคุณสู่ความสำเร็จแบบพึ่งพากัน เราอยู่ได้ คุณอยู่ได้ งบคุณมีเท่าไหร่ เราทำให้คุณได้ในแบบที่คุณต้องการ ด้วยบริการด้านการตลาดครบวงจร ประชาสัมพันธ์ โฆษณา การตลาด ตัดต่อวิดีโอ Presentation งานออกแบบสิ่งพิมพ์ทุกรูปแบบ งานพิมพ์ทุกชนิด รวมถึงการผลิตของพรีเมียม ไอเดียเก๋ไก๋ ทุกอย่างขอให้คุณนึกถึงเรา ที พี Convergence พร้อมจะช่วยให้องค์กรคุณสู่ความสำเร็จ บริษัท ที พี Convergence จำกัด โทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ หก หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า ดับเบิลยู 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 ดอท ที พี คอนเวอร์เจนต์ ดอท คอม
เกษตรพันล้าน
ช่วงเกษตรทอล์ค
ช่วงเกษตรทอล์ควันนี้ เราจะพาท่านผู้ชมเรียนรู้วิธีการเพาะขยายพันธุ์ต้นแก่นตะวันอินทรีย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากดอกเตอร์ไพฑูรย์แก้วหอม คณบดีคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยบูรพา วิทยาเขตสระแก้ว ซึ่งได้แบ่งพื้นที่การศึกษาวิธีการเพาะขยายพันธุ์ต้นแก่นตะวันในเชิงธุรกิจ เอาเป็นว่าเราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
พืชตัวหนึ่งที่ทางคณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาลัยบูรพาวิเขตสระแก้วที่เราสนใจนะครับ เป็นพืชสมุนไพรตัวหนึ่งที่เราสนใจอยากจะทำเบื้องต้นก็คือที่เราเห็นนี่ก็คือแก่นตะวันนะครับ เป็นพืช ให้หัวนะครับ เราใช้หัวเป็นสมุนไพรคือใช้ในการลดน้ำหนัก ใช้ลดเกี่ยวกับโรคเบาหวานนะครับลดคอเลสเตอรอล นี่นะครับ เราสนใจก็คือเราอยากจะลองดูซิว่าถ้าปลูกในจังหวัดสระแก้วแล้วเป็นยังไง ให้ผลผลิตเป็นยังไงนะครับ มีสารออกฤทธิ์ เหมือนกับที่อื่นหรือเปล่า เราก็เลยชูในเรื่องของแก่นตะวันขึ้นมา แต่ก็มีตัวอื่นที่เราสนใจนอกจากแก่นตะวัน ไม่ว่าจะเป็นกราวเครือขาวกราวเครือแดงว่านชักมดลูกนะครับ หรือว่าสมุนไพรตัวอื่นที่มีอยู่ในป่า หนึ่งพันสามร้อย ไร่ของวิทยาเขตเรานะครับ ซึ่งมีอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสมุนไพรทั้งนั้นนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็คือที่นี่เราจะเน้น เน้นอะไร เน้นอินทรีย์ แม้แม้จะเป็นสมุนไพรก็เป็นสมุนไพรอินทรีย์ ก็คือตั้งแต่การเตรียมดินแล้วเราจะใช้เป็นปุ๋ยพืชสด ก็คือปลูกปอเทืองเหมือนเดิม แล้วก็ไถกลบ แต่ที่จะจัดการยากหน่อยก็คือเรื่องน้ำเพราะตรงนี้ก็คือจะไกลจากน้ำนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ถ้าให้น้ำเต็มที่โดยส่วนใหญ่ก็คือผลผลิตก็โอเค ถ้ามีการปรับปรุงดิน ครับ หัวเราจะเอาหัวมาหัวที่เป็นหัวพันธุ์แล้วก็มาตัดชิ้นเล็กๆแล้วเราก็จะปลูกในในตะกร้าปลูกก่อนที่เป็นเป็นหลุมเล็กๆเล็กๆแต่จะให้ปลูกเพื่อที่จะให้ต้นมันขึ้นก่อนแล้วจากนั้นค่อยเอาต้นที่เป็นเพาะกล้าเรียบร้อยแล้วค่อยมาปลูก โดยปกติก็คือระยะห่างก็แล้วแต่แต่ละว่าจะใช้ระยะห่างเท่าไหร่คือถ้าสมมุติว่าถ้าน้ำดีอันนี้ดีถ้ามีน้ำถึงหรือว่าปลูกช่วงหน้าฝนจริงๆก็ปลูกห่างได้ก็คือเขาจะน้ำเราจะไม่ต้องรดน้ำแล้วทีนี้ก็คือต้นเขาจะโตใหญ่แต่ถ้าจะเป็นช่วงหน้าแล้งก็ปลูกทีหน่อยเพื่อจะเราต้องการต้องการหัว นะครับเพราะว่าน้ำอาจจะไม่ถึง ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนไม่ลดเลย แต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่ไม่มีฝนก็คือวันละครั้ง แค่นั้น เหมือนที่บอกครับให้ปุ๋ยก็คือตั้งแต่ตอนแรกเราใช้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยพืชสดเพื่อที่จะให้ดินดีใช่ไหมครับพอดินดีแล้วส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น ปุ๋ยที่เรามาใช้ส่วนใหญ่ก็จะบำรุงใบ ช่วงที่ขึ้นต้นให้ต้นโตก็คือเป็นขี้วัวขี้ควาย ที่ใช้เป็นอินทรีย์จริงๆครับ การเก็บเกี่ยวก็จะอยู่ช่วงที่เราก็จะดูความสมบูรณ์ของต้นหลังจากนั้นก็จะอยู่ประมาณช่วงก็คือประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ก็จะเก็บเกี่ยว สำหรับการเก็บเกี่ยวนะครับก็คือช่วงนี้เป็นช่วงออกดอกนะครับ คือช่วงโตเจริญเติบโตดีก็คือขึ้นต้นมาใบสวยใบโอเคสมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยออกดอกออกดอกเสร็จก็คือดอกโรยแล้วก็จะเป็นช่วงการลงหัวนะครับพอลงหัวเสร็จเรียบร้อยก็คือต้นเหี่ยวพอหลังจากนั้นก็คือแล้วแต่ว่าเราจะเก็บเกี่ยวช่วงไหนอีกทีหนึ่งช่วงแห้งก็คือเราจะเก็บเกี่ยวหัวสำหรับสรรพสรรพคุณหัวที่เราไปใช้ก็คือ เบาหวานส่วนใหญ่ เบาหวานเกี่ยวกับใช้กับคนที่เป็นโรคเบาหวานลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ลดความอ้วนตอนนี้ก็คือเป็นแคปซูลแล้วด้วยซ้ำที่ทำกันแต่ด้วยความที่ปลูกหลายที่เพราะฉะนั้นก็คือสารออกฤทธิ์ก็คือตัวอินูลินที่เป็นสารออกฤทธิ์ที่สำคัญในแก่นตะวันก็ว่าสารออกฤทธิ์มากน้อยแค่ไหน หลังจาก เสร็จครอบนี้เราก็จะเช็คเหมือนกันว่าเรามีถ้าปลูกในจังหวัดสระแก้วเองแก่นตะวันในจังหวัดสระแก้วมีสารออกฤทธิ์เทียบเท่ากับที่อื่นได้หรือเปล่า ตอนนี้แก่นตะวันผลิตไม่พอใช้นะครับ ก็คือถ้าเรามีเราสามารถเพราะว่า เรามีความร่วมมือกับ โรงพยาบาลวังน้ำเย็นซึ่งเขาผลิต เลยเขาเขาทำเขาใช้ในโรงพยาบาลเขาจะมีกลุ่มที่ใช้สมุนไพรเลยโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเรามีความร่วมมือกันอยู่แล้ว ตอนนี้ก็คือเขาพยายามจะให้มหาลัยช่วย ทดลองวิจัยให้แล้วก็ผลิตให้ด้วยซ้ำหลายตัวรวมแก่นตะวันด้วย ตอนนี้ก็คือตลาดถือว่าดีมากสำหรับสมุนไพรที่เป็นอินทรีย์นะครับอินทรีย์อย่างเดียวไม่พอที่เขาต้องการจากที่ต้องการให้มหาลัยหรือคณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาลัยบูรพาวิเขตสระแก้วทำให้ก็คือเราปลูกเรารับรองการปลูกวิธีปลูกโดยเป็นอินทรีย์แล้วที่สำคัญเราสามารถที่จะตรวจสารออกฤทธิ์แล้วรับรองว่าสารออกฤทธิ์มีขนาดมีมากน้อยแค่ไหนระดับนั่นแหละคือที่ต่างไปจากการใช้สมุนไพรจากแหล่งอื่นๆเพราะแหล่งอื่นๆรู้แต่ว่าเป็นสมุนไพรแต่ไม่รู้ว่ามีสารออกฤทธิ์เท่าไหร่ ยินดีครับสำหรับคนที่สนใจแก่นตะวันนะครับก็สามารถทำเป็นอาชีพได้เลยนะครับสามารถปลูกและเป็นอาชีพได้เลย แต่ที่สำคัญจะต้องตรวจสารออกฤทธิ์ว่ามีมากน้อยแค่ไหนทุกวันนี้คนที่ต้องการซื้อแก่นตะวันจริงๆเขาต้องการอยากจะทราบว่าแก่นตะวันที่เขาซื้อจากคุณมีสารออกฤทธิ์ประมาณเท่าไหร่เพราะว่าเขาจะต้องไปทำยาแล้วเขาจะได้คำนวณสารออกฤทธิ์ถูก สำหรับกลุ่มชาวบ้านในจังหวัดสระแก้วเองทำอาชีพหรือว่าทำเกี่ยวกับสมุนไพรนี่มีเยอะมากกลุ่มที่เป็นแต่ละกลุ่มในอำเภอวัฒนาก็มีกลุ่มสมุนไพรในแต่ละกลุ่มก็มีเขาจะมีตัวสมุนไพรที่เด่นๆของเขาไปแต่ว่าถ้าใครสนใจแก่นตะวันก็สามารถเข้ามาขอความรู้ได้ แล้วก็สามารถที่จะโทรศัพท์สอบถามได้ที่นะครับศูนย์ สาม เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า ห้า เก้า ถึง หกศูนย์ สอบถามคณะเทคโนโลยีการเกษตรเราได้ว่าสนใจตัวนี้จะต้องทำอะไรยังไงต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างนะครับฟรีครับทุกอย่างฟรี
เป็นอย่างไรบ้างคะกับการเพาะขยายพันธุ์ต้นแก่นตะวันอินทรีย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยบูรพา วิทยาเขตสระแก้ว สำหรับท่านใดสนใจ อยากจะขอคำปรึกษาก็สามารถติดต่อไปได้นะคะ
เกษตรพันล้าน
นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของอาหารเสริมพืช ปลอดสารพิษ ปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีฤทธิ์เป็นด่างละลายน้ำได้ ด้วยสารประกอบอินทรีย์ที่เกิดจากโมเลกุลของสารหลายชนิดรวมตัวกัน เช่นยูมิกแอซิดไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โพแทสเซียมไม่น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สารผสมเข้มข้นของสารประกอบคาร์โบไฮเดรตหลายชนิด กับธาตุอาหารเสริมในรูปแบบของสารดีเล็ก ช่วยเพิ่มแป้งและน้ำตาลพืชได้โดยตรง ปรับสภาพดินเหนียวให้คลายตัวออก ทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย น้ำและอากาศถ่ายเทสะดวก ทำให้ดินดูดซับแร่ธาตุได้ดี รากพืชแผ่ขยายได้ง่าย พืชเจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรง ฟื้นตัวเร็ว โทรสั่งซื้อตอนนี้เลยนะครับ แล้วคุณจะพบกับมหาศาลอาหารทางการเกษตรด้วยตัวคุณเอง โทรเลย โทรเลย
หากเปรียบโลกกว้างเหมือนทะเลที่อยู่ตรงหน้าคุณนี้ และองค์กรคุณเปรียบเสมือนหอยตัวนี้ที่กำลังก้าวออกไปสู่ทะเลอันกว้างไกล แต่ยังไม่มีผู้ช่วยให้ไปถึงจุดหมายที่ต้องการ เราจะเป็นแสงที่คุณมองเห็นนี้ ช่วยนำพาองค์กรคุณไปสู่ความสำเร็จ เพราะบริษัทเราบริษัท ที พี Convergence จำกัด มุ่งมั่นที่จะพาองค์กรคุณสู่ความสำเร็จแบบพึ่งพากัน เราอยู่ได้ คุณอยู่ได้ งบคุณมีเท่าไหร่ เราทำให้คุณได้ในแบบที่คุณต้องการ ด้วยบริการด้านการตลาดครบวงจร ประชาสัมพันธ์ โฆษณา การตลาด ตัดต่อวิดีโอ Presentation งานออกแบบสิ่งพิมพ์ทุกรูปแบบ งานพิมพ์ทุกชนิด รวมถึงการผลิตของพรีเมียม ไอเดียเก๋ไก๋ ทุกอย่างขอให้คุณนึกถึงเรา ที พี Convergence พร้อมจะช่วยให้องค์กรคุณสู่ความสำเร็จ บริษัท ที พี Convergence จำกัด โทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ หก หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า ดับเบิลยู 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 ดอท ที พี คอนเวอร์เจนซ์ ดอท คอม
U Junction Magazine บันไดสู่ความสำเร็จ สื่อนิตยสารการศึกษารายเดือนแจกฟรีแนวใหม่ ที่มีทั้งกิจกรรมแวดวงการศึกษาและกิจกรรม ซี เอส อาร์ เพื่อเยาวชน แนวไลฟ์สไตล์ สามารถอ่านได้ทั้งรูปแบบรูปเล่มและอีบุ๊ก โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูจังชั่น ดอท คอม เพียงแค่นี้คุณก็สามารถอ่าน U Junction ได้ง่ายนิดเดียว
เกษตรพันล้าน
ช่วงเทคโนโลยีเกษตร
สำหรับสัปดาห์นี้เรามาติดตามช่วงเทคโนโลยีเกษตรต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันนะคะ
งานนี้เป็นตัวอย่างความสำเร็จอันหนึ่งของงานวิจัยบ้านเรา เราต้องการให้มีการเอามาใช้ประโยชน์ให้ได้ อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งที่มีการพัฒนาเครื่องฆ่ามอด โดยใช้ทางวิทยาศาสตร์ใช้เกี่ยวกับความร้อนเขาใช้เรียกว่าอะไรนะไดไดเล็กไดเล็กทริก
เป็นปรากฏการณ์ที่ทางสวกกับยูริก้าได้ลงนามกันครั้งนี้ แปลว่าบริษัท ที่จะผลิตเครื่องจักรกลเนี่ยเขาเชื่อในนักประดิษฐ์หรือนักวิจัยของเรานะครับ วิธีการทำงานก็คือว่าเราจะใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับที่จะไปสร้างความร้อนจนพวกศัตรูพืชเนี่ยโดยเฉพาะข้าวสารก็คือพวกมอดเนี่ยมันตาย แล้วก็ไอตัวอ่อนที่อยู่ในเม็ดข้าวสารหรืออะไรก็ดีก็จะเมื่อถูกความร้อนก็จะตายไปด้วย ผิดกับถ้าใช้สารเคมีที่เราใช้เมทิลโบรไมด์ในการอบ เราผู้บริโภคนี่จะเกรงจะกลัวว่ามันมีสารเคมีหลงเหลือเจือปนอยู่หรือไม่ กับทั้งอาจยิ่งทำบ่อยครั้งบ่อยคราวเข้า เรายิ่งระแวงเรายิ่งกลัวนะครับ
จุดเริ่มต้นของการออกแบบนะครับก็คือเราเริ่มจากที่มีบริษัท ส่งข้าวออกไปนอกเนี่ยซึ่งมี มอดนะครับ ซึ่งเป็น ปัญหาในการส่งออกเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็บวกกับในเรื่องของการ จำนำข้าว ของรัฐบาลนะครับแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเมื่อมีการเก็บข้าวไว้จำนวนมากๆเนี่ยศัตรูตัวที่สำคัญที่สุดเลยคือมอดนะครับซึ่งจะทำลายข้าวและนี่คือจุดเริ่มต้นที่ว่า เราจะทำยังไงเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้นะครับแล้วก็ จะถามว่าวิธีการแก้เนี่ยมีกี่วิธี ที่ที่ใช้กันทุกวันนี้ก็คือการอบด้วยสารเคมีก็คือเมทิลโบรไมด์นะครับแต่ณวันนี้ เรื่องปัญหาของอาหารปลอดภัยหรืออาหารสุขภาพเนี่ยก็เริ่มมีบทบาทแล้วก็ บวกกับในทางยุโรปเนี่ยซึ่งการส่งออกข้าวเนี่ยต้องปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นอุปสรรคของของการส่งเสริมนะครับในการที่จะส่งออกข้าวเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราเริ่มคิดค้นเครื่องนี้เนี่ยเราได้มองคิดแล้วว่าเนี่ยเราสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้น ในจุดแรกเลยเนี่ยโดยที่ว่าเครื่องของเราเนี่ย ไม่มีสารเคมีตกค้างแน่ๆแล้วก็กำจัด มอดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือที่เจอกันอย่างหนักที่สุดเลยคือไข่ที่อยู่ในเม็ดข้าว ปรากฏว่า พอทำไปทำมาอุตสาหกรรมนี้กลับกลายว่าไข่ที่อยู่ในเม็ดข้าวเนี่ยเป็นปัญหาที่ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้แต่ปรากฏว่าเครื่องเราเนี่ยสามารถที่จะทะลุทะลวงคลื่นเนี่ยเข้าไปฆ่าไข่ที่อยู่ในเม็ดข้าวได้ก็กลายเป็นการตอบโจทย์ที่สมบูรณ์แบบเลยว่าเราสามารถฆ่าได้ทั้งตัวแก่ทั้งไข่ที่อยู่ในเม็ดข้าวเพราะไข่ที่อยู่ในเม็ดข้าวเนี่ยคืออุปสรรคอันหนึ่งที่เมื่อเราส่งข้าวไปเนี่ยเราไม่เห็นตัวมอดเลยแต่พอส่งไป ถึงปลายทางปรากฏว่าไอ้ไข่ตัวนี้เจริญเติบโตออกมาเป็นตัวมอด เพราะฉะนั้นวันนี้เราเองก็สามารถกำจัดได้ โดยที่ตัวเครื่องเนี่ยเราประกอบไปด้วยสามส่วนใหญ่ๆก็คือในส่วนของส่วนของการกำเนิดความถี่ ความถี่ตัวที่สองก็คือในเรื่องของไซโลในการที่จะฟีดข้าวเข้ามาและสุดท้ายคือส่วนของการกระจายคลื่น เพื่อที่จะฆ่าฆ่าไข่ที่อยู่ในเม็ดข้าวแล้วก็ตัวมอดข้าว นะครับไอ้ทั้งสามส่วนเนี่ย Capacity ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับที่เราสามารถผลิตได้และสามารถจะ run ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เนี่ยคือสูงสุดตอนนี้คือ สาม ตันต่อชั่วโมงนะครับหรือประมาณ หกสิบ ตันต่อวันนะครับตอนนี้ที่เราเราใช้ได้อยู่ แต่เราเองก็มีแผนที่จะพัฒนาต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราก็เริ่มเริ่มแผนพัฒนาที่ ห้า ตันต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งคำถามนี้คือ stable นะครับก็คือ run ได้ตลอด all day all night นะครับแล้วก็ หลังจากอุตสาหกรรมข้าวแล้วถามว่ามีอุตสาหกรรมต่อเนื่องหรือไม่ตอนนี้เราก็เริ่มที่จะทำอุตสาหกรรมแป้งนะครับเพราะมอดแป้งก็มี นะมะขามคือผลไม้ในการส่งออกยาสูบ ถั่วข้าวโพดทุกวันนี้คืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับหลังการเก็บเกี่ยวมีมอดทางนั้นนะครับและหลักการที่เราออกแบบเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้ได้เกือบทุก ผลิตภัณฑ์หรือทุกธัญพืชหลังเก็บเกี่ยวได้ นะครับ ประโยชน์ที่เราจะได้รับแน่ๆเลยก็คือตกทั้งสามฝ่ายเลยก็คือหนึ่งเกษตรกรนี้ได้แน่ๆก็คือ เมื่อข้าวเราส่งออกไปต่างประเทศได้ข้าวเราปลอดสารพิษเนี่ยเพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ย สามารถจะแข่งขันในตลาดโลกราคา ผู้บริโภคก็ไม่ต้องเจอสารเคมีอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์หมดแม้กระทั่งโรงสีก็ไม่ต้องนำเข้าสารเคมีแล้วสารเคมีนี่นำเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับปีหนึ่งเป็นหลักร้อยล้านหรือพันล้านก็ไม่ต้องนำเข้าอีกแล้วเพราะฉะนั้นทุกๆฝ่ายเนี่ยได้ผลประโยชน์ร่วมกันทั้งหมดเลยสำหรับของเครื่องอันนี้ แล้วก็สุดท้ายแล้วเครื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่กำลังจะเริ่มผลิตเพื่อการค้านะครับขอฝากเลยว่าเป็นเครื่องที่ปลอดสารเคมีจริงๆแล้วตกประโยชน์ตกกับทุกๆฝ่ายครับผม
เป็นอย่างไรบ้างคะกับเครื่องให้ความร้อนแบบไดอิเล็กตริกสำหรับฆ่ามอดข้าว และเครื่องให้ความร้อนแบบไดอิเล็กตริกสำหรับฆ่ามอดข้าวกับโรงสีข้าวขนาดใหญ่และขนาดชุมชน เป็นผลงานของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชาญชัยทองโสภา ผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ที่สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชนหรือสวกนะคะ
เกษตรพันล้าน
ปัญหาเกษตรกรไทยที่ผ่านมา ปุ๋ยแพง ปุ๋ยเกรด เอ กระสอบละเป็นพัน ใช้ได้แค่ไร่เดียว น้ำหนักมากแบกไม่ไหว ค่าขนส่งแพง ต้องจ่ายคนหว่านปุ๋ยกระสอบละ ห้าสิบ บาท เป็นหนี้เป็นสินมากมาย ด้วยนวัตกรรมทางการเกษตรนาโนแท้ ซุปเปอร์กรีนนาโน หนึ่งแคปซูล เทียบเท่าปุ๋ยเกรด เอ สองกระสอบ หนึ่งร้อยกิโล ใช้กับนาข้าว พืชผัก สวนครัว และดอกไม้ ผสมน้ำ แปดสิบถึงสองร้อย ลิตร ใช้ได้ สองถึงสี่ ไร่ ยางพารา มัน อ้อย ปาล์ม และผลไม้ ผสมน้ำ หกสิบ ลิตร ใช้ได้ หนึ่งถึงสอง ไร่ เป็นมหาศาลอาหารทางการเกษตร ใช้เพียงตัวเดียวก็สามารถปรับปรุงดิน เร่งราก เร่งผล เร่งแป้ง เร่งน้ำตาล ดึงช่อ แตกกอ ผลดก ดูดซึมเร็ว ทนแล้ง ทนหนาว ไล่เพี้ย ไล่แมลง และหอยเชอรี่ หนึ่งแคปซูลเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น โปรดระวังของลอกเลียนแบบของแท้ ต้องแคปซูลสีเขียวเข้ม พิมพ์คำว่าบริษัท Yes We Can Do แคปซูลนาโนเท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษ สิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ยี่สิบ แคปซูล ราคา สองพัน บาท แถมฟรีอีก ห้า แคปซูล หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล ราคา เจ็ดพัน บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ โทรสั่งซื้อตอนนี้เลยนะครับ แล้วคุณจะพบกับมหาศาลอาหารทางการเกษตรด้วยตัวคุณเอง โทรเลย โทรเลยครับ
ปุ๋ยแคปซูลซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโนเยี่ยม
หากเปรียบโลกกว้างเหมือนทะเลที่อยู่ตรงหน้าคุณนี้ และองค์กรคุณเปรียบเสมือนหอยตัวนี้ที่กำลังก้าวออกไปสู่ทะเลอันกว้างไกล แต่ยังไม่มีผู้ช่วยให้ไปถึงจุดหมายที่ต้องการ เราจะเป็นแสงที่คุณมองเห็นนี้ ช่วยนำพาองค์กรคุณไปสู่ความสำเร็จ เพราะบริษัทเรา บริษัท ที พี Convergence จำกัด มุ่งมั่นที่จะพาองค์กรคุณสู่ความสำเร็จแบบพึ่งพากัน เราอยู่ได้ คุณอยู่ได้ งบคุณมีเท่าไหร่ เราทำให้คุณได้ในแบบที่คุณต้องการ ด้วยบริการด้านการตลาดครบวงจร ประชาสัมพันธ์ โฆษณา การตลาด ตัดต่อวิดีโอ Presentation งานออกแบบสิ่งพิมพ์ทุกรูปแบบ งานพิมพ์ทุกชนิด รวมถึงการผลิตของพรีเมียม ไอเดียเก๋ไก๋ ทุกอย่างขอให้คุณนึกถึงเรา ที พี Convergence พร้อมจะช่วยให้องค์กรคุณสู่ความสำเร็จ บริษัท ที พี Convergence จำกัด โทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ หก หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า ดับเบิลยู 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 ดอท ที พี คอนเวอร์เจนซ์ ดอท คอม
ยูจังชั่นแมกกาซีนบันไดสู่ความสำเร็จ สื่อนิตยสารการศึกษารายเดือนแจกฟรีแนวใหม่ ที่มีทั้งกิจกรรมแวดวงการศึกษาและกิจกรรม ซี เอส อาร์ เพื่อเยาวชน แนวไลฟ์สไตล์ สามารถอ่านได้ทั้งรูปแบบรูปเล่ม และอีบุ๊ก โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูจังชั่น ดอท คอม เพียงแค่นี้คุณก็สามารถอ่าน U Junction ได้ง่ายนิดเดียว
เราต้องคอยวิเคราะห์ยอดขายย้อนหลังอยู่เสมอนะคะ เราจะทำการประมาณการสั่งสินค้าได้อย่างแม่นยำ กิติเชิญจ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ เราต้องวิเคราะห์ยอดขายวันต่อวันครับ จะได้เตรียมสินค้าเพียงพอต่อการขายครับ
装运港全边交化价。
我可以送一下文件吗？
可以。第二就是装运港全边交化价。
协议书做好了，您在这签名。
谢谢。นวัตกรรมการจัดการเกษตรสามารถเพิ่มพูนผลผลิตทางการเกษตรได้มาก ถ้าเราวิเคราะห์สภาพอากาศได้ล่วงหน้า ผลผลิตก็จะมีความแม่นยำสูง
ที่ พี ไอ เอ็ม ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเราลงมือทำจริงทั้งสองด้าน สร้างมืออาชีพด้วยมืออาชีพ พี ไอ เอ็ม
อยากเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ อยากรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อยากรู้ว่าตอนนี้มีเครื่องจักรทางการเกษตรอะไรใหม่ๆบ้าง อยากรู้ข่าวรู้ข้อมูลทางการเกษตรมากกว่านี้ อยากสุขภาพดีด้วยเกษตร
ปัญหาทั้งหมดไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่คุณหยิบรีโมทกดเลข เจ็ดสิบหก ดูรายการเกษตรพันล้านทางช่องประมาณชาแนลทุกวันเสาร์เพียงแค่นี้คุณก็จะรู้คำตอบทั้งหมดที่ต้องการแล้วค่ะ
เกษตรพันล้าน
ช่วงสีสันเกษตร
กลุ่มทรูร่วมกับกรมป่าไม้ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรมส่งเสริมการเกษตร กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง องค์การบริหารจัดการแก๊สเรือนกระจก และมูลนิธิโครงการหลวง เปิดตัวโครงการ ปลูกเพื่อให้ We Grow Together ณ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เขตจตุจักร สวนปาล์ม โดยโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมายุ หกสิบ พรรษา และเผยโฉมแอปพลิเคชันระดับโลก วีโกฟ ซึ่งกลุ่มทรูสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อเป็นกลไกสนับสนุนการปลูกต้นไม้ในสังคมยุคใหม่ ให้ปลูกแล้วแชร์ข้อมูลผ่านแอป ติดตามอัปเดต การเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง แลกเปลี่ยนข้อมูลเชื่อมโยงเครือข่ายสังคมผู้ปลูกต้นไม้ครั้งแรกของโลก รวมทั้งเป็นคลังข้อมูลความรู้เรื่องต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุด สามารถโหลดฟรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วีโกรฟ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช